สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับหลังจากที่ผมได้เคยพูดถึงความล้มเหลวของทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งรายการล่าสุดก็คือบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียที่เราไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายได้มีคำถามมากมายนะครับว่าการใช้โค้ชต่างชาติอาจจะไม่ใช่สำหรับฟุตบอลไทยที่จะประสบความสำเร็จก็มีความเป็นไปได้วนกลับมาสู่วัฏจักรเดิมๆครับลูปของบอลไทยใช้โค้ชไทยวนไปโค้ชต่างชาติโค้ชต่างชาติไม่ดีกลับมาโค้ชไทยแต่สิ่งที่เราลืมพูดถึงกันไปก็คือการวางโครงสร้างระบบเยาวชนวันนี้สมาคมเองก็มีเอ็กโคโนนะครับที่วางโครงสร้างตรงนี้อยู่แต่ส่วนตัวผมเองผมเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะมองเห็นอะไรเหมือนกับคนอื่นอยู่แล้วต้องหาข้อมูลครับเมื่อเราคิดว่าเอ็กโคโนเหมาะหรือไม่เหมาะกับผลงานที่ผ่านมา 4-5 ปีที่วางโครงสร้างให้กับเยาวชนไทยแต่ผลงานเราตกรอบชิงแชมป์เอเชียแทบยกชุดมันเกิดอะไรขึ้นฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับมามองกันอีกหรือเปล่าว่าโครงสร้างฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกคือการวางรากฐานของการปั้นเยาวชนขึ้นมาบอลไทยมีหรือยังและกำลังทำอยู่ใช่หรือไม่เราเห็นสมาคมได้เคลื่อนไหวนะครับทั้งเรื่องของการจะออกไกด์บุ๊กหรือแม้แต่สิ่งที่กาเลสโอมาโกซาได้ทำและมีการนำเสนอผ่านสื่อของสมาคมกีฬาฟุตบอลเองผมเองไม่เคยติดตรงนี้เลยนะครับและผมเชื่อว่าถ้ามันทำได้จริงเป็นเรื่องที่ดีแต่สุดท้ายเขียนโครงสร้างสวยงามแค่ไหนถ้าไม่มีคนทำที่เข้าใจฟุตบอลไทยและลงมือจริงๆไม่มีทางที่ผลลัพธ์ออกมาแล้วจะประสบความสำเร็จเอาเป็นว่าวันนี้ครับคุยกับโค้ชบ้านนอกใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับโค้ชที่อาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลมากมายแต่หัวใจมาเต็มและอยากพัฒนาเด็กๆสิ่งที่ต้องตั้งคำถามเลยก็คือว่าช่วงเวลาของโควิดมันทำให้ทุกสิ่งพังไปหมดเรื่องของฟุตบอลหลายคนโฟกัสแต่ฐานยอดบนพีระมิดคือลีกอาชีพและก็ทีมชาติแต่หลงลืมไปว่าการที่เราจะต้องปั้นเยาวชนมันก็ยังคงต้องคงอยู่การไม่มีฟุตบอลเยาวชนจัดการแข่งขันแน่นอนมันอาจจะลดทอนกระแสการติดเชื้อโควิดลงได้เพื่อช่วยเหลือประชาชนในภาครวมแต่เอาจริงๆนะครับเด็กจะหยุดพัฒนาไม่ได้เพราะการทำบอลเด็กคือการพัฒนาไม่ใช่การเน้นผลการแข่งขันแต่วันนี้เราคิดกลับหัวหรือเปล่าเราเอาผลการแข่งขันมาคิดก่อนมาใส่ในหัวเด็กทำให้เด็กเกิดความกดดันและเด็กไม่สามารถไปถึงเป้าหมายได้นี่คือสิ่งที่จะพูดคุยกันผ่านโค้ชที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นโค้ชในโครงการที่เริ่มต้นจากศูนย์ครับไม่ได้มีเป้าหมายเลยว่าวันนี้จะมาถึงจุดนี้ได้แต่พวกเขามีความสุขกับการปั้นเด็กและก็ส่งเด็กเข้าสู่โรงเรียนฟุตบอลใหญ่ๆติดเยาวชนทีมชาติมากมายถ้าพร้อมแล้วนะครับก่อนคุยเรื่องนี้กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนคุณจะได้ทราบว่าเราลงคลิปแบบนี้ใหม่เมื่อไหร่และผมจะชำแหละเรื่องของฟุตบอลเยาวชนในประเทศไทยทั้งหมดทุกรายการให้พวกเราได้ฟังเป็นคลิป1ตอนที่ผมตั้งใจทำมากหลังจากนี้นะครับส่วน Facebook เห็นคอนเทนต์เราก็กดไลค์กดแชร์กันได้ส่วนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของการวางโครงสร้างเยาวชนอยากให้ทุกคนช่วยแชร์ไอเดียใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับผมจะหยิบยกไปถามโค้ชฟุตบอลที่เป็นคนไทยอยู่กับเด็กผูกพันมานานว่าระหว่างคนไทยปั้นเด็กไทยเข้าใจฟุตบอลไทยกับการวางระบบโครงสร้างของต่างชาติมันทำงานร่วมกันได้จริงหรือไม่และประสิทธิภาพสูงสุดคือการทำงานร่วมกันในลักษณะไหน เรื่องของศูนย์ฝึกฟุตบอลเยาวชนเนี่ยเราอาจจะคิดถึงภาพของศูนย์ฝึกที่สร้างขึ้นโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมได้มาค้นพบนะครับว่าในบ้านเรามันก็มีคนบ้าฟุตบอลมากมายครับคนที่เขามีความฝันที่เขาสร้างกันมานานเล็กบ้างใหญ่บ้างก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ครับเงินมากก็ทำมากเงินน้อยก็ทำน้อยบางคนถึงขนาดไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อเอามาลงทุนสร้างความฝันให้กับตัวเขาเองและก็มอบความฝันให้กับเด็กๆในต่างจังหวัดมีคนทำแบบนี้เยอะมากจากจุดเริ่มต้นใจรักศึกษารูปแบบการฝึกซ้อมเองดูสื่อโซเชียลมีเดียถ้าสมัยก่อนไม่มีก็ไปหาซื้อหนังสือมาอ่านนั่นแหละครับแล้วก็นำมาต่อยอดสอนให้เด็กๆใช้พื้นที่ตัวเองมาพัฒนาเป็นสนามฟุตบอลต่อด้วยที่พักและก็กลายเป็นศูนย์ฝึกฟุตบอลได้เริ่มต้นกันแบบชาวบ้านแล้วพัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพกลายเป็นชุมชนที่สร้างความสามัคคีและกิจกรรมให้กับคนในท้องถิ่นทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและดูลูกหลานของตัวเองประสบความสำเร็จในอนาคตซึ่งในภาคเอกชนที่ทำอย่างต่อเนื่องและก็ไม่หยุดในการสนับสนุนฟุตบอลไทยก็คือช้างครับพยายามวางรากฐานระดับเยาวชนมาตลอดตั้งแต่การเปิดศูนย์ฝึกฟุตบอลใจกลางกรุงเทพที่สนามไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่ให้กับเยาวชนเข้าไปเรียนรู้ฟุตบอลกับโค้ช license ในวันเสาร์อาทิตย์แต่ช่วงนี้มีโควิดก็ปิดอยู่นะครับและต่อยอดด้วยการทำช้างโมบายฟุตบอลคลินิกก็นำโค้ชระดับ license ไปลงพื้นที่สอนฟุตบอลให้กับเยาวชนทั่วประเทศแต่ช่วงนี้ก็ทำไม่ได้เพราะติดโควิดแต่ยังไม่พอครับทางช้างหรือว่าไทยเบฟเนี่ยเขาพยายามเสาะแสวงหาศูนย์ฝึกฟุตบอลที่มีเจตนารมณ์ในการสร้างเด็กจริงๆและก็เลยกลายเป็นแคมเปญช้างฟุตบอลคอมมูนิตี้ครับเมื่อที่ไหนก็ตามสามารถเกิดสังคมและการพัฒนาที่ยั่งยืนแบบมีความคิดสร้างสรรค์ช้างเล็งเห็นตรงนี้ก็เลยวางโปรเจกต์เลยครับว่าเดี๋ยวต้องตระเวนดูหน่อยตรงไหนมีศูนย์ฝึกฟุตบอลในต่างจังหวัดที่น่าสนใจจะเข้าไป support ทั้งเรื่องขององค์ความรู้คุณขาดอะไรคุณอยากได้ความรู้เรื่องฟุตบอลเดี๋ยวเราเอาโค้ชมาช่วยถ้าคุณมีทักษะที่ดีส่งคุณไปเรียนอยากได้น้ำดื่มอุปกรณ์การฝึกซ้อมปัจจัยต่างๆที่ไม่ใช่เรื่องเงินมากมายสามารถเริ่มต้นจากการสร้างด้วยตัวเองโดยภูมิปัญญาของคนไทยก็เข้าไปเลยครับให้การดูแลบรรดาโค้ชในศูนย์ฝึกนั้นๆก็ส่งไปอบรมหลักสูตรโค้ชของ AFC เลยทั้ง C License B License ของสมาคมกีฬาฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยช้างฟุตบอลคอมมูนิตี้สนับสนุนศูนย์ฝึกฟุตบอลทั่วประเทศ5แห่งนะครับเรียกได้ว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยเราบอกว่าเราไม่มีศูนย์ฝึกทั่วประเทศแค่ของช้างเนี่ยก็ครบแล้วนะครับเหนือลงใต้ทั้งศูนย์ฝึกฟุตบอลที่แม่โมกจังหวัดสุราษฎร์ธานีศูนย์ฝึกฟุตบอลหินโคนที่สุรินทร์ศูนย์ฝึกฟุตบอลม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่อันนี้อาจจะดังหน่อยของทีมคริส FC ที่มีอานนท์อมรเลิศศักดิ์เป็นหนึ่งในนั้นที่จังหวัดเชียงใหม่ส่วนอีสานก็มีศูนย์ฝึกฟุตบอลชุมชนบ้านบู่เปือยจังหวัดอุบลราชธานีและก็ที่สุดท้ายช้างเนี่ยหยิบยื่นโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกรุณาจังหวัดสมุทรปราการบ้านผมเด็กๆในศูนย์ฝึกกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ซ้อมกินนอนที่นั่นครับได้รับการส่งเสริมทั้งวิชาการมีโภชนาการอาหารที่ดีแต่ในสถานการณ์ช่วงโควิดหลายกิจกรรมถูกล็อกดาวน์แม้แต่สมาคมฟุตบอลเองก็ยังต้องห้ามแข่งหลายรายการนะครับตามมาตรการของสบคคำถามคือว่าแล้วศูนย์ฝึกฟุตบอลเหล่านี้จะปรับตัวยังไงเพราะเขาไม่ได้มีมูลค่ามากมายนะเขาไม่ได้มีเงินทุนในการที่จะอยู่ไป 3-4 ปีโดยที่เขาไม่ได้มีรายได้เข้ามาเด็กๆจะทำยังไงซ้อมตรงไหนนี่คือโจทย์ครั้งสำคัญของคนทำฟุตบอลเยาวชนที่ตั้งตัวเองเป็นศูนย์ฝึกเลยนะครับจะทำยังไงในเมื่อการพัฒนามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะสถานการณ์มันไม่เป็นใจจากโควิด -19 และถ้าเกิดว่ามันจะหยุดซ้อมไปเลยนานมากๆเนี่ยโจทย์สำคัญของการทำบอลเด็ก Key Success มันก็คือการพัฒนาครับไม่ใช่การเน้นผลการแข่งขันเพื่อชัยชนะเด็กต้องพัฒนาให้ถูกทางที่สุดแล้วโตไปเนี่ยค่อยไปแข่งขันโดยเน้นผลนี่คือหลักการในการทำเยาวชนทั่วโลกนะครับการแลกเปลี่ยนกันสำหรับการอบรมในต่างแดนผมคุยกับโค้ชหลายคนเขาก็บอกแบบนั้นแต่แนวทางในการปฏิบัติของสมาคมเองหรือแม้แต่หน่วยงานต่างๆทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือแม้แต่กรมพละมันกลายเป็นว่าฟุตบอลในบ้านเราบอลเด็กเยอะมากครับมีหลายสิบรายการใน1ปีแข่งขันวันหนึ่งบางทีต้องแข่ง2รายการ3รายการนี่ไม่รวมฟุตซอลอีกนะครับเด็กแข่งเยอะไปหรือเปล่าเราเอาความสำเร็จที่อยู่ด้านบนมาไว้เป็นฐานล่างครับแล้วกดดันเด็กเข้าไปมันเลยเกิดการหยุดพัฒนาเพราะเด็กไม่มีเวลาพัฒนาครับไม่มีเวลาฝึกซ้อมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขจุดบกพร่องเพราะวันวันหนึ่งต้องตะเวนแข่งวันนี้ครับสถานการณ์ที่เป็นโควิดแคมป์พวกนี้เขาอยู่กันยังไงในเมื่อเยาวชนหยุดพัฒนาไม่ได้นี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับและเราจะคุยกับบรรดาโค้ชที่เขาเรียกตัวเองว่าโค้ชบ้านนอกเขาสามารถปรับตัวและเป็นวิธีการที่ดีมากกับการทำเยาวชนจากคนที่ไม่ได้มีความรู้มากมายแต่หัวใจเขาเนี่ยเต็มร้อยนะครับศูนย์ฝึกศูนย์แรกที่เราขอพูดถึงหน่อยนะครับก็เป็น2ใน5แล้วกันที่หยิบยกมาพูดคุยคือศูนย์ฝึกฟุตบอลหินโคนอะคาเดมี่เริ่มจากอาจารย์ประเสริฐดาทองนี่แหละครับครูผู้บ้าบอลในตำบลโคกตะเกียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จากเด็กไม่ถึง10คนในวันแรกนะครับเริ่มต่อยอดมากขึ้นแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากคนในชุมชนที่ได้เห็นลูกหลานมาเล่นกีฬาแล้วเฮ้ยก็ดีนี่หว่าห่างไกลยาเสพติดสนามฟุตบอลผืนนาเล็กๆก็เริ่มขยับขยายครับกลายเป็นศูนย์ฝึกทุกวันนี้ในนามหินโคนอะคาเดมี่จากการร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายและก็ยังได้อาหมึกคุณพ่อประสิทธิ์แดงดาพ่อของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วก็น้องไหมธนีการแดงดามาช่วยในการปรับปรุงสนามตั้งแต่เริ่มต้นด้วย
ปี 2555 นะเจ เมื่อ 12 13 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคืออยากทำฟุตบอลตามสไตล์ครูบ้านนอกอะนะก็อยากปั้นเด็กนั่นแหละเอาที่นาของแม่นะมาทำสนามฟุตบอลเล็กๆ แล้วก็ทำที่พักเด็ก เราไม่คิดว่ามันจะเติบโตถึงขนาดนี้นะเจ
ครับ
<laughs> ด้วยอารมณ์ว่าเราไม่ใช่นายทุนเนาะการทำฟุตบอลการทำ academy มันต้องเป็นนายทุนแต่เราก็อาศัยเงินเดือนเราจนปีที่6แล้วไม่รุ่งนะมันจะริ่ง <laughs> มันจะริ่ง
อ๋อ ครับ
คือเราหมดทุกอย่างแล้วเงินเดือนเราก็ทุ่มเทเสียกับเด็กหมดแล้วว่าเอาเด็กมาอยู่24คนอยู่บ้านนอกอยู่ยุ้งข้าวไม่ได้มีสภาพนี้นะครับปีที่7เด็กทีมชาติคนแรกก็เลยดังมาเลย
ครับ ใช้คำว่าเป็นธุรกิจได้ไหมหรือว่ามันอยู่ตัวในแบบที่อาจารย์อยากให้เป็นโตกว่านี้ก็ได้แต่ว่าชอบความลูกทุ่งแบบนี้ที่เราทำแบบเดิมอะไรเงี้ย
ผมชอบสไตล์นี้ผมคิดว่าในประเทศไทยไม่มีที่ใดเหมือนผมอยากให้มันเป็นแบบ country แบบนี้
เด็กในเครือของอาจารย์เนี่ยศูนย์ฝึกทั้งผู้หญิงผู้ชายจาก24คนตอนแรกเนี่ยทุกวันนี้เท่าไหร่แล้วครับ
121ครับแต่ก่อน24คนเนี่ยพี่เจมันจะมีผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันพอปีที่8อ่ะคือต่างคนผู้ปกครองก็ต่างมาที่นี่ทุ่งนามันรับเด็กเป็นร้อยไม่ได้ครับผมมันก็เลยแยกเป็นโรงเรียนผมก็คือโรงเรียนมัธยม จากตรงนี้ที่แคมป์สำนักงานผมเนี่ยประมาณกิโลหนึ่งผู้ชายอยู่ที่นู่นแต่ตอนนี้ก็จะเป็นแคมป์ผู้หญิงโดยปริยายครับ
ต่อครับ แน่นอนครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงนี้หนักจริงๆหลายกิจกรรมต้องถูกงดหรือว่าห้ามตามนโยบายของศบคล่าสุดก็ล็อกดาวน์กันอีกแล้วแม้กระทั่งฟุตบอลเองซ้อมกันลำบากมากศูนย์ฝึกหินโคนก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันแต่การพัฒนาเด็กเป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้ครับและก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โดยไม่มีข้ออ้างว่าโควิดทำร้ายพวกเขาแต่เขาต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับมันให้ได้ครับ
ผมคิดว่าการพัฒนามันหยุดไม่ได้เราก็ซ้อมและเราก็ประเมินโดยการที่เราทีมชุด 14 ปีมันมี 2 ชุดใครเป็น A เป็น B แล้วก็จัดกันแข่งกันผู้หญิงชุดใหญ่ผมก็เจอทีม 13 ปีผู้ชายอย่างนี้นะครับพัฒนากันเองไม่ต้องรอว่าให้โควิดซานะผมว่าคือเราพร้อมทุกเมื่อนะพี่เจไม่ใช่ว่ามันมีความรู้เป็น B แล้วเฮ้ยกูสูงนะกูอะไรนะไม่ใช่แต่เราเอาความรู้มาพัฒนาเด็กเราเด็กต้องได้รับเหมือนกับสโมสรใหญ่ๆมีความรู้แล้วไม่ทำก็มันก็ลืม
อืม ครับ ส่วนเรื่องของการสนับสนุนนอกเหนือจากการให้อุปกรณ์ต่างๆที่เครื่องดื่มช้างเองเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญในทุกๆปีนะครับให้ทำเรื่องมาเลยว่าจะขออุปกรณ์อะไรบ้างก็ส่งเข้าไปตามที่ศูนย์ฝึกต่างๆได้ขอเอาไว้ทั่วประเทศตอนนี้ครับถ้าพูดถึงหินโคนอะคาเดมี่จังหวัดสุรินทร์คืออีกหนึ่งศูนย์ฝึกที่ช้างเนี่ยเล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของคนในชุมชนและผมว่าอีกหน่อยตรงนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดมากกว่าแค่เรื่องของกีฬาแต่มันยังสามารถเป็นชุมชนต้นแบบได้ด้วยครับ
เห็นรถบัสสโมสรไหมครับ
ไม่ใช่รถทัวร์บริษัทอะไรมาจอดแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs>
<laughs>
ผมออกเมื่อ3 ปีที่ผ่านมาใจถึงไปกู้เงินเข้ามา
ครับ
550,000 ออกมาเลย
แน่คันเนี้ยนะกู้เงินเข้ามาเหรอ
ครับผม ใช่ครับผมครับกู้ทุกอย่างที่พัฒนาฟุตบอลได้
อันนี้คืออาคารที่อาจารย์อยู่เมื่อกี้เราคุยกันถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ The Coach นี่คือบ้านของโค้ชอันนี้จะเป็นสนามฝึกซ้อมอันนี้จะเป็นสำนักงานของสโมสร
มีที่ทำการด้วย
มีที่ทำการด้วยครับผมครับมีที่ทำการ 13 ปีแห่งการสร้างครับพี่เจไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้แหละครับผมพอดีมันมีกำลังเงินมาจากที่อื่นผมก็รีบสร้างให้เด็กอันนี้เป็นทุ่งนาที่เด็กกำลังดำเมื่อวานก่อนครับ
ไม่ธรรมดา ครับ ครับ เพราะอะไรครับทำไมครับ
มันเป็นแบบฝึกอยากให้เขาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนเราและก็การทุ่มเทเสียสละการให้กับส่วนรวม
ดำนาคือปลูกข้าวแล้วยังไงต่อเอาข้าวมากินเองอะไรเงี้ยเหรอหรือแจกชาวบ้าน
เอาข้าวมากินเองครับผมอยากอนุรักษ์ใช้มือดำพอเกี่ยวข้าวก็ใช้เคียวเกี่ยวข้าวมือเกี่ยวเครื่องจักรจะไม่ใช้อันนี้ที่พักเด็กครับพี่เจนะครับ
ที่กว้างมากเลยนะครับอาจารย์
ประมาณเกือบ 4 5 6 ไร่ครับพี่เจแม่ผมใจปั้มมาเลยให้ผมทำอาคารเจริญผมตั้งเป็นชื่อของคุณเจริญของไทยเบฟแล้วก็เพิ่นว่าคุณพ่อผมก็ชื่อเจริญเหมือนกันอันนี้จะเป็นสนามซ้อมอีกสนามหนึ่งพี่เจใหญ่ขึ้น
โอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ตอนนี้กำลังปูหญ้าอยู่ครับกำลังดูแลหญ้าอยู่ครับพี่เจอันนี้เป็นโรงอาหารครับโรงอาหารกรกฎชื่อแม่ผมชื่อเจ้าของที่มีร้านค้าสวัสดิการเอากำไรจากมาก็มาพัฒนาเอาไฟฟ้ามาถึงแล้วบรรยากาศดีเวลาฝนตกกลางคืนก็เสียงกบเสียงเขียดระงมพี่เจ
ที่สำคัญมันสะอาดมากนะครับอันนี้คือเราคุยกันเนี่ยคือไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะถ่าย
ผมเป็นคนที่ละเอียดเรื่องความสะอาดเรื่องระเบียบวินัยคือผมจะต้องทำทุกวันไม่ต้องทำว่าให้ใครมาดูงานไม่โดนการเมคเพราะว่าผมต้องการอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วตรงนี้พี่เจที่ผมถมที่เอาไว้ต้องการทำเป็นอาคารจะทำแคมป์ที่พักของทีมของเราชุดใหญ่ตรงนี้จะเป็น กักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อจะรดน้ำสนามครับ
มันเป็นบ่อน้ำอยู่แล้วหรือว่าเราขุดไว้แล้วให้หน้าฝนลงแล้วน้ำมันลงมากักไว้อย่างนี้
มันเป็นที่นาปกติไม่มีลึกนะครับไม่ได้สระน้ำ
ส่วนอีกหนึ่งศูนย์ฝึกที่เป็นแหล่งบ่มเพาะเยาวชนลูกหนังของแดนใต้ก็คือศูนย์ฝึกฟุตบอลแม่โม่ง FC ตั้งอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยผู้ชายที่บ้าฟุตบอลอีกหนึ่งคนนั่นก็คือโค้ชแป๊ะคุณพงศกรหนูเพชรที่นี่เขาเริ่มกันแบบถึงขนาดว่าให้เยาวชนมาเรียนฟุตบอลฟรีถ้าไม่รักจริงเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเจตนารมณ์ของทางโค้ชแป๊ะก็บอกเพียงแค่ว่าอยากให้เด็กๆเป็นคนดีของพ่อแม่มีระเบียบวินัยรู้หน้าที่แล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดส่วนเรื่องของฟุตบอลเป็นเรื่องของเด็กเองว่าจะตั้งใจและพัฒนาตัวเองได้ดีแค่ไหนแต่อย่างน้อยเด็กๆจะได้สุขภาพที่ดีและเรียนรู้การเล่นฟุตบอลอย่างถูกต้องศูนย์ฝึกนี้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆและก็ได้ชุมชนท้องถิ่นสนับสนุนจนมาจดทะเบียนอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2554 ช้างเองก็เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจเลยเข้ามาให้การสนับสนุนตั้งให้เป็นศูนย์ฝึกของภาคใต้เมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมาแต่สถานการณ์โควิดทำให้ศูนย์ฝึกแม่โม่เจอกับความยากลำบากเพราะจากเดิมพื้นที่ของสุราษฎร์เป็นพื้นที่สีแดงตามประกาศของสบคและเพิ่งจะได้เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวในช่วงที่ผมทำคลิปนี้เองครับคำถามคือพวกเขาอยู่กันยังไงในช่วงก่อนหน้านี้ในเมื่อเด็กเองก็หยุดพัฒนาไม่ได้เราไปฟังกันหน่อยนะครับว่าพวกเขามีวิธีการอย่างไร
ตอนแรกๆครับผมเด็กแถวนี้จะติดยาเสพติดใบกระท่อมพวกนี้ครับแล้วทีนี้ก็มีเยาวชนในพื้นที่ขอให้ผมทำทีมฟุตบอลก็ตั้งแต่ปี 2539 ทำหยุดบ้างแล้วก็มาจริงจังตอนที่ว่ายาเสพติดประเภทน้ำกระท่อมระบาดเนี่ยครับผม
อ้าวแล้วพื้นฐานฟุตบอลนะครับเราได้มาจากตรงไหนครับ
ไปอบรมบ้างแล้วก็ศึกษาจาก YouTube ของซิโก้บ้างของอาจารย์ชาญวิทย์บ้างครับมีอาจารย์วิทยาหล่อคุณครับแล้วก็มีจ้างโค้ชมาช่วยด้วยครับบางครั้ง
จนถึงวันนี้ครับจากจุดเริ่มต้นกี่คนแล้ววันนี้กี่คนครับ
อยู่กับผมตอนนี้ประมาณ 40 คนเด็กๆที่ผ่านผมไปเยอะมาก
โอ้ทำมาขนาดนี้นี่แล้วช้างเข้ามาเห็นแววไงครับเขาถึงเข้ามาช่วยสนับสนุนอุปกรณ์แล้วก็ของอื่น
ผมบอกได้ว่าในสุราษฎร์หรือว่าในภาคใต้ตอนนี้มีอยู่ทีมเดียวที่ไม่เก็บค่าซ้อมไม่เก็บค่าใช้จ่ายจากเด็กช้างอาจจะเห็นจากส่วนนี้แล้วก็เลยเข้ามาสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์ครับ
แล้วอยู่ยังไงครับช่วงแรกที่แบบว่าไม่มีงบประมาณอ่ะ
งบประมาณของผมเนี่ยครับจากเงินส่วนตัวบ้างแล้วก็จากไม่มีก็ไปกู้เขามาอะไรเนี่ย
โอ้แล้วตอนนี้โค้ชอยู่ได้เหรอครับเนี่ยมันลงตัวยังครับเนี่ย
ตอนแรกๆก็ขาดการวางแผนนะครับเพราะว่าหนึ่งรักเด็กแล้วก็ใจชอบด้วยทำให้มีหนี้สินเยอะไปหน่อยซึ่งตอนนี้ก็มีค่าอาหารที่ว่าดูเด็กประจำมาครับอย่างเงี้ยก็มีผู้ปกครองจุนเจือบ้างมันก็ยุ่งยุ่งนิดหนึ่งครับแต่ก็ยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ตอนนี้ของผมมีตั้งแต่ 11 ปีถึง 15 ปีครับถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยก็คือเดือนละ 2 ครั้งอาจจะมีเลือกรายการหน่อยเพื่อที่จะเด็กเน้นพัฒนามากกว่าชัยชนะพอหลังๆนี่โควิดนี่ก็เน้นการฝึกซ้อมเพราะว่ามีเด็กหลายท่านยังไม่กลับมาครับตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์โควิดก็หนักกลับมาก็ไม่ได้เปิดให้คนนอกเข้าซ้อมหรือว่ารับเด็กอื่นเข้ามาซ้อมด้วยครับก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่ได้ออกไปไหน
ช่วงพีคๆของโซนเราอ่ะที่อยู่สุราษฎร์เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงไหมครับ
สีแดงครับตำบลผมเนี่ยเพิ่งเป็นสีเหลืองครับอำเภอสุดท้ายที่เป็นสีเหลืองครับผม
ช่วงที่หนักๆครับโค้ชมันอยู่ปรับตัวกันยังไงในการพัฒนาเด็กเพราะว่าในโซนกรุงเทพอย่างของผมอยู่เนี่ยคือทุกอย่างมันแทบจะหยุดหมดเลยอ่ะ
คือของผมจริงๆอ่ะตอนเด็กปิดเทอมนะครับให้เด็กกลับบ้านก่อนช่วงโควิดระบาดพอดีเลยหนักมากช่วงนั้นแล้วก็ใช้วิธีการส่งแบบทดสอบไปมีการวิ่งมีการ training อะไรแบบนี้ครับเฉพาะเด็กแต่ละคนแล้วก็ให้ส่งทางไลน์มาและทีนี้เด็กที่ว่าผ่านการกักตัวที่บ้านครบ14
ครับ
วันให้กลับมาหอได้กลับมาแคมป์นี่ก็คือซ้อมเต็มรูปแบบน้องๆที่ยังกลับไม่ได้ก็มีการส่งตารางการฝึกซ้อมไปให้ที่บ้านครับ
pattern เหมือนกับฟุตบอลอาชีพเลยนะเวลาไปซื้อของอย่างน้องอยากกินขนมอยากกินอะไรเงี้ยก็คือโค้ชจะมีคนที่เขาไปประจำเป็นคนเดียวถูกไหมวิ่งโดยรวมให้ทุกคน
ใช่ครับผมถ้ากลับมาจากบ้านคือมาวิ่งเนี่ยก็คือวิ่งในบริเวณที่เป็นที่พื้นที่ของตัวเองเท่านั้น
แล้วก็จะมีรถพาไปซ้อมที่สนามถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สนามห่างจากแคมป์เยอะไหมครับ
ไม่เยอะครับผมบางท่านก็วิ่งไปบางท่านก็นั่งรถไปนะแล้วก็ไปวิ่งต่อที่สนามอีกครั้งหนึ่ง
กี่เดือนแล้วครับที่ปรับตัวแบบเนี้ยกับโควิดเนี่ย
ประมาณ5 เดือนแล้วครับคือมันมีประสบการณ์ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วครับผมก็ปรับตัวเพราะน้องๆส่วนมากที่มาที่นี่เพราะกลางวันนอกจากนั้นแล้วก็ต้องเรียนออนไลน์ด้วยทางแคมป์ก็ต้องคอยสังเกตนักเรียนทุกคนด้วยว่ามีการเรียนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ ทำไมมุมของโค้ชถึงคิดว่าเฮ้ยการพัฒนาเด็กมันต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา
คือจริงๆนะครับเหมือนกับที่เขาบอกว่าฟุตบอลเด็กเนี่ยมันหยุดพัฒนาไม่ได้มันไม่ได้พัฒนาแค่ฝีเท้าเรายังต้องพัฒนาเรื่องร่างกายเรื่องนิสัยจิตใจอะไรพวกนี้ต้องพัฒนาหมดบางคนเข้าใจว่านักฟุตบอลเราต้องพัฒนาเรื่องแต่ basic ทักษะเรื่องฟุตบอลไม่ใช่ครับถ้ามาอยู่แคมป์คุณต้องดื่มนมทุกวันคุณต้องกินอาหารเฉพาะที่เราสั่งให้กินถ้าอยู่ที่บ้านเป็นอีกเรื่องแบบนี้พ่อแม่เขาจะไม่ได้สนใจเยอะถ้ามาอยู่แคมป์เนี่ยเราก็สามารถควบคุมได้เรื่องแบบนี้ครับ
อืม เป็นไงกันบ้างครับนี่คือศูนย์ฝึกบางส่วนที่ภาคเอกชนเนี่ยเข้าไปให้การดูแลนะครับถ้าเราไม่พูดถึงช้างที่สนับสนุนเนี่ยจริงๆมันมีศูนย์ฝึกอีกมากมายที่ภาคเอกชนเข้าไปให้การสนับสนุนอาจจะเป็นงบประมาณเล็กๆน้อยๆส่งโค้ชไปช่วยอบรมเปิดฟุตบอลคลินิกมีเยอะถ้าเรารวบรวมตรงนี้ได้หรือว่าเราไปช่วยในการที่จะทำให้เขานั้นสามารถฝึกฟุตบอลด้วยพื้นฐาน concept ในรูปแบบที่เราต้องการนั่นแหละครับอาจจะไม่ต้องสร้างศูนย์ฝึกด้วยซ้ำไปคือถามว่าต้องมีไหมของทีมชาติไทยต้องมีครับเพราะประเทศอื่นในอาเซียนเขามีกันหมดมาเลเซียก็มีแล้วอินโดนีเซียก็มีแล้วเวียดนามก็มีแล้วแม้แต่กัมพูชาเองก็มีแล้วแต่ของเรามีขึ้นมาเป็นแค่สิ่งปลูกสร้างแต่ไม่ได้มีคนไปลงมือทำแล้วมันก็หายไปวันนี้สมาคมเองก็กำลังจะเร่งสร้างอยู่แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่ระหว่างทางผลงานมันรอไม่ได้นะครับปลายทางของเยาวชนเราเนี่ยมันต้องเริ่มเห็นแสงสว่างบ้างแต่รากฐานตรงนี้ครับถ้าคุณวาง10 ปีนี่แหละครับคือรากฐานที่คุณต้องเข้าไปช่วยดูแลเขามีคนหลายคนครับที่เป็นหนี้เป็นสินจากการยอมทิ้งความฝันของตัวเองนะครับมาทำความฝันให้กับเด็กๆเด็กหลายร้อยคนครับที่โตขึ้นจากรากหญ้าตรงนี้ครับแล้วต่อยอดไปถึงทีมชาติคุณไม่คิดว่านี่คือต้นน้ำสำคัญหรือเปล่าที่จะต้องไปให้แรงบันดาลใจเขาและไปให้ความสำคัญกับพวกเขาผมเนี่ยโทรไปหานะครับแค่2ศูนย์ฝึกเนี่ยเขาดีใจมากนะครับเขาก็มีแรงในการที่จะกลับไปปั้นเด็กไปบอกเด็กว่าวันหนึ่งเด็กทุกคนมีโอกาสที่จะอยู่ในแสงได้ถ้าเกิดสามารถพัฒนาแบบถูกทางผมฟังไอเดียเขาแล้วผมอยากแลกเปลี่ยนมากแล้วผมก็มีประเด็นแน่นอนสำหรับเรื่องการชำแหละโครงสร้างฟุตบอลเยาวชนในบ้านเรานะครับว่าถึงเวลาหรือยังว่าเราต้องมองปัญหาสักทีหนึ่งแล้วแก้มันอย่างจริงจังโดยที่ไม่ต้องเอาทฤษฎีอะไรมากางนะครับเอาปัญหามาวางก่อนและเอาทฤษฎีของต่างประเทศที่มันประสบความสำเร็จมันมี key factor มากมายของหลายๆทีมแต่มันเอามาปรับใช้ ไม่ใช่เอามาเลียนแบบครับเพราะเชื่อเถอะไม่มีใครรู้จักบอลไทยเท่ากับคนไทยการสื่อสารกับเด็กเป็นสิ่งสำคัญเด็กไม่มีทางเข้าใจหรอกครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแลกเปลี่ยนและผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากนะครับอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากในคลิปนี้แต่คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าโครงสร้างทั้งหมดจากคนทำบอลเด็กเนี่ยเขามองเห็นปัญหาของเยาวชนไทยได้อย่างไรและเขามองเห็นวิธีการแก้ไขได้หรือไม่ทำไมบอลไทยถึงไปไม่สุดเด็กอายุ12หรือ34เนี่ยยิงบราซิลได้ชนะสเปนก็ชนะมาแล้วนะครับแต่มันไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองแต่ชนะด้วยรูปแบบไหนล่ะเราเคยเอามาคุยกันไหมนี่แหละครับคือสิ่งที่จะบอกได้เลยว่าทำไมโตขึ้นไป15ถึง19 23ถึงชุดใหญ่มันถึงมีแค่คนที่ดังมา10ปีทีนึงมันไม่ได้มาเป็นชุดๆเหมือนที่ต่างประเทศเขามีกันฝากไว้ด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามกันได้2ช่องทาง YouTube นะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ในช่องทาง Facebook ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์แบบนี้กันได้เดี๋ยวคลิปต่อไปกลับมาทำปกตินะครับเหมือนเดิมฝากร้านไว้ได้นะครับที่เพจของคิดไซโค้งเนี่ยผมทยอยโปรโมทให้ในช่วงเวลาของการล็อกดาวน์แบบนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขผ่านสถานการณ์โควิดไปด้วยกันสวัสดีครับ